ก้อง สมเกียรติ ประกาศศักดานักบิดไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ ทุบทุกสถิติ จากผลงานอันยอดเยี่ยมของ ก้อง สมเกียรติจันทราสร้างประวัติศาสตร์อย่างยิ่งใหญ่ ประกาศศักดานักแข่งไทยคว้าแชมป์โมโตทูรายการเจแปนิสกรังปรีที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ 1 ตุลาคม 66 ที่ผ่านมาซึ่งก้อง สมเกียรติทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม บิดนำแบบม้วนเดียวจบในศึกจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกรุ่น โมโตทูเวิลด์แชมเปี้ยนชิพสนาม 14 พร้อมทำลายทุกสถิติของสนามโมเตกิทะยานอันดับโลกขึ้นรั้งท็อป 6 โดยก้อง สมเกียรติจันทราบิดนำม้วนเดียวจบ 19 รอบสนามขึ้นโพเดียมที่ 5 ในชีวิต และเป็นการคว้าชัยชนะโมโตทูครั้งที่ 2 ของชีวิตในการแข่งขันโมโตทูเวิลด์กรังปรีด้วยเวลารวม 35 นาที 19.273 วินาที ซึ่งก้อง สมเกียรติผงาดเป็นนักบิดไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์2 ครั้งในระดับเวิลด์กรังปรีพร้อมขึ้นมารั้งอันดับ 6 บนตารางคะแนนสะสมโมโตทู 2023 หลังผ่านไป 14 สนาม ทำไปทั้งสิ้น 114 คะแนนพร้อมกับพาอิเดมิตสึฮอนด้าทีมเอเชียขยับขึ้นมารั้งท็อป 3 บนตารางคะแนนสะสมประเภททีม 209 คะแนนนอกจากนี้ก้อง สมเกียรติยังสร้างอีก 3 สถิติในสนามนี้เป็นการทุบทุกสถิติที่เคยทำไว้ในรุ่น โมโตทู เวิลด์แชมเปี้ยนชิพที่โมเตกิญี่ปุ่น สร้างสถิติเวลาต่อรอบใหม่ All Time Lap Record ด้วยเวลา 1 นาที 49.898 วินาที สร้างสถิติเวลาต่อรอบสำหรับการแข่งขันใหม่ Best Race Lap ด้วยเวลา 1 นาที 50.679 วินาที บิดนำแบบม้วนเดียวจบคือนำตลอด 19 รอบของการแข่งขันคว้าแชมป์สนามนี้ไปครอง สำหรับโมโตทูสนามต่อไปสนามที่ 15 รายการอินโดนีเซียนกรังปรีจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 13-15 ตุลาคม 2566 นี้ที่สนามเปอร์ตามินามันดาลิกาอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศอินโดนีเซีย